สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาให้ไพ่สำรับนี้ท่านเล่าเรื่องราว ที่เกี่ยวกับคุณกัน มาดูสิ่งที่ไพ่สำรับนี้ท่านจะสื่อสารออกมา หรือว่าสิ่งที่ท่านอยากจะ เล่าถึงความเป็นคุณนะคะ ว่าท่านจะสื่อสารถึงความเป็นคุณออกมาว่าอย่างไรกันบ้างมา เลือกรับไว้แต่สิ่งที่ได้ยินได้ฟังรู้สึกดีต่อใจไปเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติให้มากนะคะ สิ่งใดไม่ดีไม่จำเป็นต้องรับได้เลยนะ หรือท่านหรือว่าตัวคุณนะคะ จะดูเพื่อความบันเทิงอันนั้นยิ่งดีเลยค่ะ ไม่อินจนเกินไปนะคะ พลังงาน มาดูกัน ไพ่จะ guideline ไพ่จะบอกกล่าวเล่าสิบ ถึงความเป็นคุณออกมาว่าอย่างไรกันบ้าง ขอเปิดไพ่คุณ ทีเดียวเลยนะ10 ใบเลย พลังงานนะคะ มา โอ้โห แบทแมนมาเลยนะเนี่ย พลังงานคุณ ขอดู10 ใบเลยค่ะ ทำไมไพ่คุณขึ้นแรงจังเลยอะ โอ้ พลังงาน โอ้โห เยี่ยมค่ะ ไพ่ปิดสวยมาก แต่ไพ่เปิดนี่คือ คุณเป็นคนมีบุญนะ มีบุญเลยแหละ ฉะนั้นชาติภพภูมินี้นะคะ พยายามทำกรรมดีให้เยอะเข้าไว้เลยนะ นับจากวันที่คุณได้ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เกิดวันอะไรราศีอะไรนะ ทำกรรมดีให้มาก ทำบุญ กับบุพการี ผู้มีพระคุณ คนที่เลี้ยงดูคุณมา อย่าลืมบุญคุณข้อนี้เลยนะคะ มันจะทำให้พลังงานที่เป็นกรรมเก่าที่ติดคุณมา มันส่งผล ไม่ค่อยได้เต็มที่ เพราะว่ากรรมดีคุณเยอะไง กรรมดีมันจะคานไว้ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องรับผลนะ คุณจะรับผลแต่ว่า มันจะรับเบา ยกตัวอย่าง แทนที่คุณจะต้องรับผล100คุณก็จะรับแค่ประมาณ 50-60 คือกรรมยังไงก็ส่งผล แต่ด้วยความที่มีกรรมดีอ่ะ มันจะซอฟต์ มันจะเบา มันจะผ่อน แทนที่จะกระดูกหักก็แค่ เคล็ดขัดยอก นั่นแหละ แค่เคล็ดอะไม่ถึงขั้นหักอะอันนี้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ clean clean clear เป็นดวงของคนที่ชีวิตเหนื่อย ตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่า บั้นปลาย ดี ฉะนั้นถ้าตอนนี้ชีวิตยังเหนื่อยอยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ ไม่ต้องไปโทษโชคชะตาวาสนาฟิลตัดพ้อทำไมชีวิตมันห่วยมันแย่ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมัน มันเป็นกรรมเก่าที่ติดตัวคุณมา ฉะนั้นชาตินี้ภพภูมินี้นะเวลานี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้นะคะทำแต่กรรมดีเข้าไว้ หมั่นเพียรละเว้นกรรมไม่ดี หลีกเลี่ยงละเว้น อย่าทำผิดซ้ำในเรื่องเดิม พูดได้แค่นี้ เพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นเนี่ย มันแรง คือถ้าแรงเรื่องดีหมอการใส่เต็มเลยค่ะ แต่นี่มันเป็นแรงเรื่องไม่ดี ซึ่งบางคนก็พูดไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ดูกันแบบส่วนตัว พลังงานนะคะ เอาเป็นว่า ไม่มีใครเปลี่ยนอดีตได้อะ ฉะนั้นก็อิงแล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบันให้มาก คุณไม่ใช่คนเดียว บอกเลยพลังงานแบบเนี้ยไม่ใช่คุณคนเดียว มันมีใครอีกหลายๆคนที่ ไม่รู้หรือว่ารู้แหละว่ามันผิดแต่ด้วยเหตุผลณเวลานั้นน่ะ มันต้องทำ ซึ่งเลือกใช้วิธีที่ไม่ควรจะใช้ไง แล้วมานึกย้อนนะเวลานี้พอวันเวลามันผ่านมา 20-30 ปีอ่ะมันบางคนมานึกย้อนว่ารู้งี้ไม่ทำดีกว่า คือมันไม่ได้ไงคะ เพราะว่าอดีตเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ ฉะนั้นก่อนทำอะไรต้องคิดให้มาก ยิ่งถ้าเป็นกรรมเกี่ยวกับการตัดชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์ อันนี้กรรมแรงนะคะ กรรมแรงนะทุกคน พลังงาน บางคนก็ชีวิต พัวพันเกี่ยวพันไปลุ่มหลงมัวเมากับอบายมุขสิ่งเสพติดสิ่งไม่ดีสิ่งผิดกฎหมาย ฉะนั้นถ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็ถอยออกมา อย่าเลือกทางลัด อย่าเลือกวิธีที่แบบว่าสบายทางลัดอะ สบายทางลัดแต่มันเป็นวิธีที่ผิด คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ฉะนั้นก็พยายามให้ด้านสว่าง มันมีผลกับตัวเองให้มากกว่าด้านมืดให้เยอะ ยึดถึงกรรมดีอะไม่ใช่ความถูกต้องมันไม่ใช่ไพ่ความถูกต้องยึดกรรมดีคุณเนี่ยเป็นดวงของคนที่ชีวิตต้องทำ ไม่ฟลุก อยากได้ต้องลงมือต้องลุยต้อง action ต้องขยันต้องมุมานะต้องมีความพยายามตัวตนคุณเป็นคนสองบุคลิก เป็นคนสองอารมณ์ เป็นคนที่ชีวิตเจอการเปลี่ยนแปลงมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว เรื่องความเป็นอยู่เรื่องสายงานเปลี่ยนทุกอย่างชีวิตเหมือนเป็นคนที่แบบว่า เหมือนจะดีอ่ะแต่ก็ดีไม่สุดด้วยวิบากของกรรมเก่านะคะซึ่งตอนนั้นคุณไม่เก็ตนะคุณไม่รู้แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีติดตัวมา คุณก็พยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวคุณจริงๆน่ะเป็นคนที่สามารถที่จะมีอาชีพ มีธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะเล็กใหญ่คุณไม่ซีเรียสแต่ยังไงคุณก็สร้างได้แต่เหนื่อยมาก คือกว่าจะได้ด้วยวิบากกรรมที่เป็นมรสุมขวางคุณอะเป็นอุปสรรคอะก็อย่างที่บอกเหมือนบัวใต้น้ำอะฟิลเห็นพระอาทิตย์อยู่บนหัวแต่ว่าไม่สามารถที่จะผุดขึ้นเหนือน้ำเพื่อรับแสง แสงของพระอาทิตย์ได้เต็มๆมันจะมีอะไรมาขวางคุณไว้อะ มันเป็นกรรม ดีไม่สุดชีวิตค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเล่นสวนสนุกอะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนั้นอะแบบบางครั้งก็ท้อเลยนะในบางจังหวะชีวิตของคุณนะท้อแบบ คือแบบคร่ำครวญแบบโอดครวญแบบ ตัดพ้อทุกอย่าง ตัดพ้อตัวเองตัดพ้อวาสนาตัวเองตัดพ้อโชคชะตาตัวเอง แต่มันก็ทำได้แค่ระบาย พลังงานนะคะสุดท้ายคุณก็ต้องเป็นคนที่ลุกขึ้นมาเริ่มต้นสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตดีแต่ดีไม่สุด ฉะนั้นช่วงเวลาณขณะนี้ที่มีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันนะคะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องให้มากที่สุดในทุกเรื่องนะ ยึด ถ้าคุณเป็นพุทธนะคะก็ยึด คือไพ่พระขึ้นน่ะทุกคนไม่พูดก็ไม่ได้เนาะหน้าที่ของนักอ่านไพ่ก็ต้องพูดตามสิ่งที่ไพ่ขึ้น ยึดศีลห้า แค่ศีลห้าถ้าคุณทำได้เพราะคุณยังเป็นฆราวาสคุณก็เยี่ยมแล้วค่ะ ถ้าศีลแปดคือคุณต้องเป็นคนที่ไม่แต่งตัวเลยอันนั้นก็ไม่ผิดนะถ้าคุณละทางนั้นได้ก็ดีนะก็อยู่ที่คุณ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันตึงไปสำหรับชีวิตศีลห้าก็เป๊ะแล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่พูดตอนต้นอะทำดีกับบุพการีให้มาก ทำดีกับคนที่เขาเลี้ยงดูให้ความช่วยเหลือคุณครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณคนที่มีแต่ความหวังดีให้คุณอะทำดีกับคนพวกนั้นไว้ แล้วเวลาที่คุณ เส้นยาแดงผ่าแปด เวลาที่คุณยืนอยู่บนหน้าผามันจะมี ปาฏิหาริย์ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นอะ มาเตือนมาช่วยคุณ พลังงานนะคะ บางคนก็รับผลของการกระทำมาแล้ว บางคนก็มีปัญหาสุขภาพนะ เกี่ยวกับระบบลำไส้แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ ถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ย้อนกลับไปคิดดูนะคะ ว่าคุณเคยทำอะไรที่เกี่ยวกับอวัยวะส่วนนี้ไหม มันคือผลของการกระทำ บางคนก็เป็นพันธุกรรมทางครอบครัว ฉะนั้นถ้าใครรู้ว่าตัวเองไม่แข็งแรงตรวจค่ะ หาหมอค่ะ อย่าปล่อยให้เรื้อรัง อย่าปล่อยให้คาราคาซัง ไพ่ถูกต้องมาแล้ว พลังงาน ถามว่าคุณเป็นคนดี 100% ไหม ไม่ คุณเป็นคนดี แต่ไม่ 100% คุณไม่ใช่คน 100% แล้วคุณก็ไม่เคยยกเครดิต แล้วก็ไม่เคยอวยตัวเองว่าฉัน 100% พลังงานของคุณนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณกล้าเคลมตัวเองนะ คุณเป็นคนรักความถูกต้อง เยี่ยมค่ะ เยี่ยมมาก คุณเหมือนคนที่รับผลของการกระทำไปแล้วในชาติภพภูมินี้นะ บางคนก็รับผลไปแล้ว ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นอดีตแล้วเคยผิดพลาด แล้วเคยตัดสินใจพลาดมาคุณไม่ทำซ้ำ ผิดเป็นครูพลังงานของคุณนะคะ ดวงคุณนะ ทำอะไรเกี่ยวกับ การขาย ทำอะไรเกี่ยวกับการใช้คำพูดดี ดีค่ะ มันจะเป็นอาชีพที่ทำให้ชีวิตคุณมั่นคง แล้วคนที่ทำงานประจำล่ะดีไหมดี เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอาจริงฉลาดนะ แต่เป็นคนมีบุคลิก มี character ที่ค่อนข้างเป็นคนตรง ตรงแบบตรงฉินอะ ฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในหน่วยงานองค์กรที่ตรงเหมือนคุณก็ไม่มีปัญหา ฉลุย flow ผ่านได้ง่าย แต่ถ้าคุณอยู่ในหน่วยงานองค์กรที่เขาไม่ตรงอะ คุณมักจะมีปัญหา เคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมคะ คนที่เหมือนกันมักจะดึงดูดเข้าหากัน ฉะนั้นมองว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนทำงานประจำนะ คุณก็โชคดีที่ได้อยู่ในหน่วยงานองค์กรที่มีแนวคิดไปในเวเดียวกันกับคุณอะ ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีปัญหา มันเหมือนจะยิ่งเสริมดวงเสริมพลังงาน ให้มันแบบว่า ไอ้ประเภท ดีได้ไม่เท่าพวกคุณก็เฉียดเข้ามาใกล้พวกคุณไม่ได้ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างรักความถูกต้องนะ อดีตผิดพลาดไปแล้วก็แก้ไข คือเป็นคนที่แก้ไขอะ ไม่เน้นแก้ตัว ผิดก็คือผิดพร้อมน้อมรับ และคุณก็ได้รับผลของการกระทำมาแล้ว ในชาติภพภูมินี้ เพราะว่าไพ่ขึ้นทั้ง พิพากษา รับโทษเวรกรรมขึ้นหมดเลย คุณไปทำอะไรมาเนี่ย พลังงาน เอาเป็นว่าคุณเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ทั้งในด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดีเพื่อให้เป็นวิทยาทานกับคนทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งให้เป็นวิทยาทานหรือว่า guideline ให้กับคนที่เขามาขอคำชี้แนะจากคุณอะ คุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจิตใจดี feel แบบให้อภัยอะ ไม่อาฆาต เพราะว่าคุณรู้ว่า คือคุณสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วไงว่าไอ้ผลของการกระทำวิบากกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ย มันน่ากลัว ฉะนั้น คุณก็เลยมีความคิดที่แบบว่า คุณคิดเหมือน ถ้าคุณเป็นพุทธนะ คุณคิดเหมือนพระพุทธเจ้าอะ อภัย การอภัยคือทานที่ยิ่งใหญ่อะ ให้อภัยกับคนที่เราเกลียดมากๆได้ นั่นคือเราตัดกรรม เราแบบ ตัดกิเลส ตัดความโกรธ ตัดอะไรไปแบบได้แบบได้สุดจริงๆอะ คุณรู้สึกดีอะ คุณก็เลยเลือกที่จะ เดินสายนี้ อันนี้ความคิดของคุณนะคะ พลังงาน เป็นคนที่ตอนนี้เลยนะ โสดสนิท โสดมาก โสดแบบหันหลังให้ความรักเลย โสดแบบไม่อะไรกับความรัก ไม่ไขว่คว้าด้วย ไม่ไขว่คว้า แต่คือไม่ถึงขั้นไม่ปิดกั้น คือคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องพวกนั้นน่ะ คุณเหมือนคนที่แบบว่า ชีวิตมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะอะ ตราบเท่าที่คุณมีลมหายใจ ชีวิตมันยังมีในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของการเงินที่คุณอยากจะสร้าง ให้ชีวิตคุณมันมีมากยิ่งขึ้น เป็นปึกแผ่น ซึ่งดวงคุณมีแน่ๆ มีเยอะเลยล่ะ ฟิลตกทอดเป็นมรดกให้คนรุ่นหลังได้อะ พลังงานของคุณนะคะ คุณไม่ได้หาไว้เพื่อตัวเองนะ แต่คุณหาไว้เพื่อให้คนข้างหลัง ค่อนข้างคิดเผื่อถึงคนอื่น ค่อนข้างมีความเป็นห่วงเป็นใยให้คนรอบข้าง ไม่ว่าคนรอบข้างจะจริงใจกับคุณหรือเปล่า คุณไม่ได้สนใจ คุณถือว่าเป็นบุญ อันนี้คือหลักคิดของคุณนะคะ คุณไม่ใช่คนโง่ คุณไม่ใช่คนโง่ เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ค่อนข้างคิดบวก แต่เป็นการคิดบวกแบบมีสติแล้วก็มีวิจารณญาณ เป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาด้วยสมอง ไม่เน้นใช้กำลัง ต่อให้ใช้ได้ ต่อให้ถือกฎหมายในมือ คุณก็ไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่ใช้สิ่งที่ตัวเอง มีอำนาจ มีบารมีใช้ไปในทางที่ผิด เพราะคุณรู้ว่าถ้าทำแบบนั้นผล ตอบกลับ มัน คือคุณเคยสัมผัสมาแล้วอะ อย่างที่บอกนะคะ คุณเป็นคนที่ เน้นแก้ไขไม่แก้ตัว ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เคยผิดพลาดอะ คือคุณเห็นมาหมดอะ ทั้งขาวทั้งดำอะ คุณรู้หมดอะ โดยเฉพาะไอ้สิ่งไม่ดี คุณก็เคยสัมผัสมาแล้ว ทั้งประสบการณ์ตรง หรือว่าเป็นประสบการณ์จาก คนรอบข้าง คนใกล้ตัว อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีผล ยิ่งถ้าเป็นประสบการณ์ตรงของคนที่เป็นความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับคุณด้วยนะ มันเหมือนกับว่าถึงคุณไม่ได้ทำแต่คนที่เขามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับคุณเขาทำอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกเป็นตาบาปอะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณสามารถทำให้แทนได้ชดเชยได้อย่างเช่นการทำบุญเงี้ยคุณทำให้แทน ทำแทนกันทางสายเลือดฟิลยกตัวอย่างนะคะพ่อแม่ทำผิด ลูกรู้ว่ามันผิด ลูกก็ ทำบุญ แล้วก็ยกผลบุญนั้นน่ะอุทิศให้กรรมที่พ่อแม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย feel ประมาณเนี้ยแต่คุณไม่พูดนะไม่พูดว่าฉันทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่พูดทำคนไม่รู้แต่ฟ้าดินท่านรู้ จิตคุณรู้ใจคุณรู้ค่อนข้างเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานสีขาวในตัวสูงนะ แต่เหมือนกับไม่ค่อยที่จะ เคลมพลังงานตัวเองฟิลเป็นคนที่ชอบ ทำดีทำบุญแต่ไม่ค่อยชอบโชว์ ไม่ค่อยประกาศเป่าร้องไม่ค่อยอัพความเคลื่อนไหวของชีวิตทุกอย่างลงบนโซเชียลทั้งหมด คุณไม่ใช่คน introvert คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตกับมนุษย์ทั่วๆไปได้แต่คุณค่อนข้างมีความคิดที่แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องโชว์ทุกอย่างอ่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ชีวิตระวัง ระแวดระวังใจดีก็จริงแต่ก็ไม่ใช่คนที่ประมาทอันนี้คือความเจ๋งของคุณเพราะว่าอย่าลืมนะว่าไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่แรง คุณได้ไพ่แรงนะ แรงมากน่ากลัวบอกตรงแต่คุณผ่านมาได้แสดงว่าคุณต้องมีดีเยอะ ฉะนั้นก็ถือว่าได้ชดใช้ กรรมไปแล้วพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ดวงยังไงก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำงานประจำหรือทำส่วนตัว พลังงานนะแล้วบวกกับความที่เป็นคนไม่ยึดติด ไม่ยึดติด ยิ่งมี คุณอาจจะอยากจะมีแค่10 ล้านอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ คือไพ่คุณน่ะมันหลักล้านเลยนะ บางคนอาจจะหลัก10 ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นอยู่ที่พื้นดวง เอาเป็นว่ายังไงก็ไม่ใช่ล้านเดียวอ่ะพูดได้แค่นี้น่าจะ2หลัก10ขึ้นไปอ่ะบางคนอยากจะมีแค่10 ล้าน แต่คุณ ไม่ใช่สิคุณอาจจะอยากจะมีแค่10 ล้าน แต่ด้วยพื้นดวงอ่ะคุณอาจจะได้ถึง100 ล้านเลย แต่คุณไม่ได้ยึดติดนะเพราะว่าคุณรู้ว่าสุดท้ายมันก็ต้องตกเป็นของคนข้างหลังของคุณ คุณมีลูกหลานบริวารแค่ไหนอ่ะคุณให้ทุกคนแหละ ส่วนใครจะเอาไปทำอะไรคุณไม่สนใจละคุณถือว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้แบบเต็มที่ทำหน้าที่พ่อแม่ทำหน้าที่ลูกทำหน้าที่พี่น้องได้แบบครบบริบูรณ์ครบถ้วนละ พลังงานของคุณนะคะเป็นคนค่อนข้างที่จะปล่อยวางปลงอ่ะ ปลงเข้าใจชีวิต ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ มีความมุมานะนะ มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่ตั้งธงในชีวิตไว้ แล้วก็สามารถทำให้ชีวิตไปถึงเป้าหมายได้ ไม่ถึงขั้นทะเยอทะยานเกินเบอร์ เพราะว่าคุณไม่ค่อยโลภอ่ะ พูดตรงๆ คุณเป็นคนไม่โลภ เบื้องบนท่านชอบคนแบบนี้ คนไม่โลภ คนไม่โลภ อยากได้แค่10 ท่านก็ให้มา100 เพราะคุณไม่โลภไง แล้วการที่คุณได้มาคุณเผื่อแผ่ คุณจุนเจือ ให้คนรอบข้าง แล้วก็ทำบุญทำทานตามกำลังคุณ คุณจะเป็นคนที่อย่างนี้นะ ทำชีวิตของตัวเองกับคนในครอบครัวให้มันสบายก่อน พอชีวิตของตัวคุณกับคนในครอบครัวสบาย คุณถึงจะเผื่อแผ่ คนอื่นๆ ไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ แต่คนในบ้านหรือว่าพ่อแม่อดมื้อกินมื้อเงี้ย ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณ 1,000,000% พ่อแม่ต้องอยู่สุขสบาย อยู่ดีและ อยู่ดีในอัตภาพแล้ว แล้วคุณถึงจะเผื่อแผ่คนอื่นๆ คุณจะทำกับคนในครอบครัวก่อน อันนี้แหละค่ะคือหลักของการทำบุญ ถวายสังฆทานเอาเป็นเอาตาย แต่พ่อแม่ก็คือไม่ดูแลไม่สนใจ อยู่แบบลำบากยากแค้น อดมื้อกินมื้อ แต่ตัวเองคือทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ แต่ลืมคน ลืมพระในบ้านอะ ลืมคนที่เลี้ยงดูมา อันนี้ไม่ได้บุญนะคะ บอกเลยนะ บอกเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าใครทำแบบนี้อยู่คุณทำผิดวิธี ทำกับคนในบ้านก่อนค่ะ เหลือค่อยไปทำกับนอกบ้าน ดูแลพ่อแม่ ทำไมหมอการถึงพูดแต่เรื่องบุญบาปไพ่ขึ้นไง เนี่ยไพ่พระขึ้นซะขนาดเนี้ย ท่านอยากให้พูดอะค่ะ แล้ววันนี้วันที่ทำคลิปก็เป็นวันพระด้วย อะไรจะแมทความบังเอิญไม่มีในโลกนะคะ ฉะนั้นถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็ให้คุณมารับพลังงานที่ดีไป ที่ดีไป พลังงาน บางท่านทำออนไลน์นะ ซื้อมาขายไป บางท่านก็ทำเกี่ยวกับงานขาย feel แบบกินเปอร์เซ็นต์ คือดวงคุณเนี่ยนะ ไม่ว่าจะยึดอาชีพอะไรอะ work หมด แต่ต้องเป็นอาชีพที่ตัวเองอยากทำจริงๆนะคะ feel ต้องลงมือต้อง action เป็นคนมี sense จริงด้วย sense แรงนะเราเนี่ย พลังงาน ดูไพ่คุณนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้หมดนะ ดีชั่วอะผ่านมาหมดแล้วประสบการณ์ตรงประสบการณ์คนรอบข้าง ขาวดำคุณก็รู้ คุณน่ะไม่ใช่คนที่ คือบางคนไม่รู้จักคุณน่ะ บางคนก็พูดถึงคุณลับหลังแรงๆนะ feel แบบว่าคุณไม่ปกติอะซึ่งคุณน่ะชิน แต่มันเป็นกรรม การที่ไปต่อว่าคนอื่นจะจริงไม่จริงมันคือกรรมคนอื่น เหมือนไปยุ่งเรื่องคนอื่นอะ แล้วคุณเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือความที่คุณเข้าใจอะมันทำให้คุณแบบ มองคนพวกนั้นด้วยสายตาที่แบบว่า คิดได้แค่นั้น แต่คุณไม่พูดนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้สายตาได้แบบมีพลังมากอะสายตาคุณเนี่ยมันจะค่อนข้างมีพลัง คนอื่นๆที่เขามองคุณอะ เขาจะรู้สึกเลยว่าคุณอะตัวคุณมีคลื่นพลังบางอย่างที่มันแบบ เฮ้ย คุณไม่ธรรมดา แต่คุณไม่ใช่คนที่เคลมตัวเอง อันนี้คือข้อดีของคุณนะคะ ไม่อวยตัวเองด้วย คนอื่นจะเป็นคนที่อวยคุณ คนที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากคุณอะจะเป็นคนที่อวยคุณ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่มีดีมาก แต่ไม่ชอบโชว์ พลังงาน โอ้โห ไพ่ คุณมีกรรมเรื่องความรักอะ สังเกตชีวิตตัวเองไหม คำว่ามีกรรมเรื่องความรักอะหมายถึงว่าคุณมีคู่ยากนะ ถ้ามีก็ต้องพลัดพรากนะคะ ไม่จากเป็นก็จากตาย ไม่ผิดหวัง ก็ ต้องจำใจปล่อยมืออะ แปลกไหมอะ ทั้งที่ คือมันมีช่วงหนึ่งอะที่คุณเคยเข้าไปมีวิบากกรรมในเรื่องความรักอะแล้วกว่าที่คุณจะหาทางออกจากเรื่องนั้นได้ คุณเสียเวลากับตรงนั้นอะนานมาก หลายปีมาก แต่พอคุณหลุดมาได้นะคะ พอคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าชีวิตคุณเนี่ย เอาจริงอะไม่ได้เกิดมาเพื่อมีคู่อะแต่ลึกๆคุณก็อยากจะมีอะแต่คุณก็รู้ว่าคุณมีไม่ได้ แต่คุณไม่โฟกัส อันนี้คือความเจ๋งของคุณนะ สิ่งที่คุณโฟกัสนะคะ คือความเป็นปัจจุบันของชีวิต อยู่กับงานที่ทำ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำให้มัน สำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร พลังงานของคุณเป็นคนที่ใช้คำว่าครบรส รสชาติของชีวิตอะครบในตัวคุณ เจอมาหมดสุขทุกข์ดีร้าย แย่ปานกลางสูงสุดผ่านทุกจุดของชีวิตมาแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นคนใจสู้ ด้วยความที่เป็นคนที่ใฝ่ดี ปฏิบัติดี ตัวคุณเนี่ย ถ้าดูจากไพ่อะมองว่าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติดี ด้วยการกระทำ ไม่เน้นพูด ไม่เน้น เคลม ไม่เน้นยกเครดิต แต่ทำให้เห็น ทำให้เด็กมันดู feel อย่างนั้นนะคะ แล้วก็อะไรไม่ดีคุณก็รู้ คุณก็พยายามละเลี่ยง เข้าใจความเป็นไปของโลกอะเข้าใจแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ กึ่งๆจะไปทางคนที่แบบว่าเหมือนกับจะไปทางปฏิบัติแล้วอะแต่ด้วยภารกิจ ด้วยหน้าที่ ด้วยความรับผิดชอบที่คุณยังจะต้องอยู่ในเพศฆราวาส แต่คุณก็ไม่ลืมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปฏิบัติดีตามกำลังตามสมควรที่คุณจะทำได้ เอาจริงเป็นคนดีอะใช้คำนี้กับคุณได้เลย แต่คุณอะไม่เคลมตัวเองว่าฉันเป็นคนดี คำว่าคนดี เป็นคำที่คนอื่นพูดถึงคุณ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีคนเคารพยำเกรงนะ แต่เป็นคนไม่ยกตนข่มท่าน อันนี้คือข้อดีทั้งๆที่ตัวเองมีดีเยอะ บางคนที่คุณเจอแบบ feel คนอวดฉลาด คุณก็จะมีความรู้สึกว่าคนพวกนี้ยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่หลุดพ้นอะเหมือนบัวใต้ตมอะฉะนั้นคุณจะมองคนประเภทนี้แบบเห็นใจ แบบรู้สึกสงสารบวก บางคนก็ขออนุญาตนะคะ สมเพชแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่พูด จะเป็นคนที่สื่อทางสีหน้า พลังงานของคุณนะคะ เอาเป็นว่าบุคลิกอย่างนี้นะ เหมาะกับอาชีพ เหมาะกับสายงานทุกอย่างที่คุณอยากทำ แต่ถ้าจะให้มันโดดเด่นเข้าทางคุณนะ คุณน่าจะเป็นทางสายของคนที่ เผยแพร่ถ่ายทอด ชี้ทาง guideline ให้ความรู้คนอื่นน่าจะดีกว่า เพราะว่าคุณมีสิ่งดีๆติดตัวเยอะ แต่ไม่เอาสิ่งดีๆนั้นไปใช้ทำประโยชน์ หรือว่าไปใช้กลั่นแกล้ง หรือว่าไปใช้ทำร้ายใคร ทั้งๆที่คุณก็ทำได้แต่คุณไม่ทำ เพราะอะไร เพราะคุณเคยรู้รสชาติของการที่แบบว่าต้องรับผลของการกระทำมาแล้ว ว่ามันทรมาน ว่ามันหนักหนาสาหัสแค่ไหน ฉะนั้นอย่างที่บอกอ่ะ คุณเป็นคนแก้ไข อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดี อะไรที่ไม่ควรทำคุณรู้ คุณสอนคนอื่นคุณจะไม่ทำ สิ่งไหนที่คุณบอกคนอื่นคุณจะไม่ทำ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนดีนะ เป็นคนจิตใจดี แต่ด้วยวิบากกรรมนะคะ น่าจะเป็นของชาติที่แล้ว มันติดตัวคุณมา ไม่งั้นชีวิตคุณพุ่ง ตั้งนานแล้วบอกเลย แต่ดวงคุณยังไงก็รวย ดวงเป็นเศรษฐี แต่รวยจากการทำมาหากินนะคะ ทุกคน ถ้าคุณเป็นคนประเภทนอนรอวาสนา ไม่มีไพ่วาสนาเลย มันมีแต่ไพ่ที่คุณต้องทำ ทำมาหากินสุจริต แล้วเมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับอาชีพนั้นแหละ มันจะ สร้างเม็ดเงิน มันจะส่งผลทำให้ชีวิตคุณมั่นคงอะตามที่คุณต้องการเลย แต่คุณเป็นคนไม่ยึดติด อันนี้แหละคือความเจ๋งของคุณ พลังงานก็ประมาณนี้ค่ะ รักษาความดีไว้นะ สิ่งไม่ดีอะไรใดๆก็ละเลี่ยงไป พยายามทำตัวเองให้เป็นแบบอย่าง ให้คนรุ่นหลังเห็นให้เด็กมันดู พลังงานก็ประมาณนี้ ใครจะพูดอย่างไรคุณก็ไม่สนใจหรอก คุณผ่านจุดนั้นมาแล้ว คุณผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้ว ฉะนั้นคำพูดไม่ได้ทำให้คุณเซหรือว่าล้มได้ พลังงานของคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้ตัวคุณนะ คลิปนี้เหมือนไพ่ท่านอยากจะให้กำลังใจคุณ เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่หมดวิบากกรรมไง บางท่านยังต้องใช้กรรมอยู่ ซึ่งกรรมก็มาในหลากหลายรูปแบบ มาในรูปแบบลูกเต้า มาในรูปแบบญาติพี่น้อง มาในรูปแบบคนในครอบครัว มาในรูปแบบความรัก บางคนก็มาในรูปแบบสุขภาพ ฉะนั้นก็ให้เข้มแข็งนะคะ คุณเป็นคนที่ ถ้าคุณดูแลสุขภาพดีๆนะ อยู่ได้นานบอกเลย อยู่ได้นาน แต่ถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องทำมาหากินโดยไม่ใส่ใจสุขภาพนะ คุณอาจจะไปไว อันนี้ก็เตือนนิดนึงนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวคุณ ร่างกายคุณ สุขภาพคุณ สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือสุขภาพ มีเงินก็ต้องดูแลตัวเอง เงินถ้าคุณแข็งแรงหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่ถ้าคุณไม่แข็งแรง คุณมีเท่าไหร่คุณก็จะหมดไปกับการรักษา ไปกับการหาหมอไปกับค่ายา ฉะนั้นโฟกัสสุขภาพดีที่สุด เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ดวงนักสู้ดวงเข้มแข็งนะ ยึดความถูกต้อง ยึดสิ่งดี ละเลี่ยงเว้นกรรมไม่ดีแล้วชีวิตคุณจะรุ่งพุ่งแบบติดจรวด คุณเป็นใคร อันนี้อ่านตามไพ่ขึ้นนะคะ ไพ่ไม่ขึ้นวันเลย ไพ่วันนี้ขึ้นแต่ราศี คุณเป็นชาวราศีกรกฎ ตุล สิงห์ มีน พฤษภ ย้ำอีกครั้งนะคะ คุณเป็นใคร กรกฎ ตุล สิงห์ มีน พฤษภ เมถุน อีกพลังงานหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ราศีค่ะ ก็ประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เลือกทำในสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ดีนั่นแหละ มันจะเป็นเกราะคุ้มครองคุณนะคะ บุญรักษานะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ